สวัสดีครับ ผมบอสนะครับผมนักกายภาพบำบัดประจำคลินิกก้องกายภาพนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงภาวะการปวดหลังนั่นเองนะครับการปวดหลังเนี่ยพบได้ทั่วไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัยชราวัยผู้ใหญ่แม้แต่วัยรุ่นเองก็มีอาการปวดหลังได้เช่นกันนะครับผมซึ่ง เวลามาหานักกายภาพเนี่ยนักกายภาพจะรักษายังไงกับอาการปวดหลังนะครับผม เรามาดูกันเลยว่านักกายภาพใช้อะไรบ้างในการรักษาใช้เครื่องมืออะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ครับผมสำหรับเครื่องมือแรกที่ส่วนใหญ่จะใช้กันนะครับผมก็จะเป็นการรักษาด้วยไฟฟ้านั่นเองนะครับผมการรักษาด้วยไฟฟ้าทางกายภาพบำบัดเนี่ย ก็จะมีขั้วเนาะขั้วไฟฟ้าที่จะติดบริเวณ ที่มีอาการปวดหรือว่าบริเวณที่มีกล้ามเนื้อที่เกร็งตัวขึ้นมานะครับผมโดยไฟฟ้าเนี่ยจะช่วยยังไงบ้างไฟฟ้านะครับผมจะช่วยกระตุ้นตัวระบบประสาทเนาะทำให้ระดับความเจ็บปวดเนี่ยลดลงได้นะครับผมรวมถึงไฟฟ้าจะเป็นช่วยในการกระตุ้นกล้ามเนื้อนะครับผมกระตุ้นแล้วก็คลายกระตุ้นคลายสลับกันไปนะครับทำให้กล้ามเนื้อที่เกร็งตัวหรือว่าหดตัวกันเป็นก้อนเนี่ยคลายตัวลงได้ครับไปนะครับผมก็จะเป็นเครื่องมือที่เรียกว่าอัลตราซาวด์นะครับผมเป็นเครื่องมือนะครับที่จะแปลเป็นจากคลื่นเสียงเนี่ยกลายเป็นคลื่นความร้อนออกมานะครับผมโดยที่ผลทางกายภาพบำบัดที่เราต้องการเวลาใช้เครื่องนี้เนี่ยหนึ่งเลยคือเราอยากลดอาการอักเสบของผู้ป่วยนะครับผม สองเลยนะครับอย่างที่บอกว่าเครื่องมือนี้มีความร้อนด้วยนะครับผมฉะนั้น สิ่งที่เราต้องการจากความร้อนนะครับก็คือทำให้กล้ามเนื้อที่หดตัวหรือว่าเกร็งตัวเป็นก้อนเนี่ยคลายตัวลงรวมถึงให้ความยืดหยุ่นที่ข้อต่อด้วยนะครับผมนี่คือผลของเครื่องอัลตราซาวด์ครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับผมเรียกว่าเครื่องดึงหลังเนาะเครื่องดึงหลังนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับคนไข้ที่มีอาการปวดหลังนะไม่ว่าจะเป็น หมอนรองกระดูกทับเส้นหรือว่าโพรงกระดูกสันหลังตีบแคบเนี่ย มักจะใช้เครื่องมือนี้ในการรักษานะครับผมโดยที่เครื่องดึงหลังนะครับสามารถดึงตัวกระดูกสันหลังนะครับให้กว้างออกได้นะครับทำให้หมอนรองกระดูกกลับเข้าที่หรือทำให้โพรงกระดูกที่มันตีบแคบนะครับผมกว้างออกนะครับทำให้ลดอาการกดทับเส้นประสาทแล้วก็ลดอาการชาของผู้ป่วยในผู้ป่วยอาการปวดหลังได้นะครับ รวมถึงเครื่องดึงหลังนี้นะครับผมก็มีส่วนช่วยนะครับในการคลายกล้ามเนื้อด้วยนะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการแนะนำนะครับเครื่องมือทางกายภาพบำบัดที่ใช้ในภาวะปวดหลังนะครับผมซึ่ง ไม่ใช่มีเพียงเท่านี้นะครับผมก็ยังมีการประคบร้อนด้วยแผ่นร้อนการใช้เจลเย็นนะครับผมแล้วก็การใช้การรักษาด้วยมือนะครับผม ซึ่งเป็นเทคนิคเฉพาะนะครับของแต่ละที่นะครับการใช้มือฉะนั้นแต่ละที่ไม่เหมือนกันซึ่งในคลินิกของเรานะครับผมจะเน้นการรักษาด้วยมือเป็นหลักนะครับไม่เพียงมีแต่การรักษาที่เราพูดไปทั้งหมดนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการใช้มือการใช้เครื่องอะไรทั้งหลายแหล่นะครับแต่ว่ายังมีนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับก็คือ การออกกำลังกายนะครับเพื่อทำให้แกนกลางลำตัวของเราเนี่ยแข็งแรงนะครับผมรวมถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือการปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวันนะครับเช่นการยกของต่างๆเช่นอุบัติเหตุหรือว่าการทำงานเดิมซ้ำๆนะครับผมถ้าเราทำอย่างนี้ได้แล้วก็เราออกกำลังกายได้ทุกวันเนี่ย ก็จะป้องกันภาวะเหล่านี้ได้เช่นกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ